พี่ วันนี้ฉันทำแต่ของโปรดพี่มาทั้งนั้นเลยนะ พี่กินเยอะๆนะ
ทอฝันทอฝันออกมาได้แล้วลูก ไม่มีคนแล้วไปกินเร็วๆเขาลูก
จะยาย ยายไม่กินด้วยกันเหรอจ๊ะ
หนูกินก่อนเลยลูกเดี๋ยวยายดูต้นทางให้รีบๆกินเขาเดี๋ยวมีคนมาเห็น
จะยาย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะเป็นไปได้ยังไงอะ ยาย นี่ยายมากินข้าวหน้าศพหรือเปล่า
เปล่านะยายจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
แล้วถ้ายายไม่กินอะกับข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวมันจะหายไปไหนหมดเกลี้ยงเลยอะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
แปลกจัง หรือว่าจะมีขโมยเข้ามา ยายเฝ้าศาลายังไงอะถึงให้คนนอกเข้ามา
ไม่มีนะไม่มีคนนอกอะไรทั้งนั้นแหละยายเฝ้าทั้งคืนไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
แล้วอาหารมันจะหายไปได้ยังไงยาย
ผัวเองคงมากินมั้ง
ยายจะบ้าเหรอ ผัวฉันจะมาได้ยังไง
ก็เองเป็นคนเรียกผัวเองมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่ นี่ยายจะให้ฉันเชื่อเหรอ ว่าผีผัวฉันเนี่ยจะมากินข้าวจนหมดเกลี้ยงอะ
เองไม่เคยได้ยินเหรอที่ใครเขาว่ากันนะว่า คนที่เสียไปยังไม่ถึง7 วันน่ะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาเสียไปแล้ว
นี่ พี่จริงๆเหรอ โห วันที่พี่จากไปอ่ะ พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ พี่คงหิวมากสินะ ถึงได้กินข้าวหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
อะไรนะ ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดนี่แกเพ้อเจ้อหรือเปล่ายายบิว
พี่แอน ฉันพูดจริงๆนะพี่ ข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวฉันอะมันหายไปหมดเลยอะ
บิวฉันเข้าใจนะว่าแกยังทำใจไม่ได้ที่ผัวแกจากไปอ่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดอ่ะ มันเกินจริงไปหรือเปล่า
พี่แอน นี่พี่หาว่าฉันบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าแกบ้าแต่ฉันอยากให้แกตั้งสติดีๆหน่อยผีมีที่ไหนเล่าแกก็เพ้อเจ้อไปแต่ไอ้เรื่องที่แกพูดอ่ะ มันเกินไปอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า มันเป็นเรื่องจริงอะพี่
ยายบิว แกเห็นกับตาเหรอว่าผีผัวแกมานั่งกินข้าวอ่ะ
ฉัน
ขอโทษนะครับ พวกคุณเป็นญาติกับคนตายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียเขาเองค่ะ แล้วคุณเป็นสัปเหร่อที่มาทำศพใช่ไหมคะ
ครับ พอดีผมจะมาถามอะว่าสวด3 วันหรือว่า7 วัน พอดีผมลืมอะ
3 วันค่ะ
อ๋องั้นพรุ่งนี้ก็เผาแล้วสิ ผมจะได้เตรียมการไว้ แล้วพวกคุณบอกญาติๆเขาหมดแล้วหรือยังครับ
ผัวฉันเขาไม่มีญาติที่ไหนหรอกค่ะ พ่อแม่เขาอะก็จากไปหมดแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียวนี่แหละค่ะ
แต่ เมื่อวานผมเจอเด็กคนหนึ่งที่ศาลานะเขาบอกว่าเป็นญาติของผู้ตายนี่ หนู หนูเป็นใครเนี่ย เข้ามาในนี้ได้ไง
คือหนู
อ๋อ เป็นญาติของคนตายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วไป อ้าวนี่พวกคุณไม่รู้กันเหรอครับ ถึงว่าเด็กคนนั้นตัวมอมแมมแต่งตัวอย่างกับขอทาน
เด็กขอทานเหรอคะ
อ๋อยายบิว ฉันรู้แล้ว ว่าใครเนี่ยกินข้าวผัวแกหมด
พี่ ฉันเอาข้าวมาให้พี่แล้วนะจ๊ะ จับได้แล้ว
นี่ไงฉันบอกแกแล้วว่ายายเด็กเนี่ยต้องมากินข้าวของผัวแกหมด
อุ๊ยปล่อยนะปล่อยหนูนะอย่าทำอะไรหนูเลยอ่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กอะค่ะขี้ขโมยแบบนี้ได้ยังไงอะ
หนูขอโทษนะหนูแค่หิว
ฉันว่าพาไปส่งตำรวจเถอะ
มานี่เลย
ไม่ปล่อยหนูนะปล่อย
มานี่
ปล่อยนะ
ปล่อยหนูนะปล่อย
พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่หลานยายเหรอ มีหน้าล่ะต้มตุ๋นทั้งยายทั้งหลานเลย
บิวแล้วยายคนนี้แกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกเห็นว่ามาเฝ้าศาลาก็นึกว่าเป็นคนของวัด แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่
ไอ้พวกหัวขโมยในวัดในวาก็ไม่เว้นนี่ขนาดข้าวของคนตายนะยังจะมาแย่งกินอีกอ่ะ
พวกแกไม่เคยอดมื้อกินมื้อแกไม่เข้าใจหรอก
แต่ยายก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะทั้งขี้ขโมยทั้งขี้โกหกทั้งยายทั้งหลานเลยเนี่ย
แกว่าข้าได้แต่แกอย่ามาว่าหลานข้านะหลานข้าเป็นคนดีไม่เคยโกหก
โอ้เป็นคนดีไม่เคยโกหกเหรอแล้วที่เด็กคนนี้โกหกสับเปลือว่าเป็นญาติของผัวฉันล่ะ
ใช่ทำไมเหรอให้หลานข้าเนี่ยกินข้าวพ่อมันไม่ได้เหรอ
นี่ป้าพูดบ้าอะไรเนี่ย
ตอนอยู่อ่ะมันก็ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกมัน แล้วพอมันตายเนี่ยจะให้ลูกมันกินข้าวหน้าศพไม่ได้หรือยังไง
ลูกเหรอ ป้าพูดบ้าอะไรอ่ะผัวฉันไม่เคยมีลูก
ทำไมจะไม่เคยมีก่อนที่มันจะไปแต่งงานกับเองอ่ะมันทำลูกสาวข้าท้องแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบ ข้ากับหลานเนี่ยถึงได้ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ไงพ่อมันน่ะไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูเลย
พี่อย่าไปเลยนะ แล้วลูกในท้องฉันล่ะจะทำยังไง
ปล่อย บอกให้ปล่อย ฉันเนี่ย กำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อกับแม่เนี่ยเลือกมาให้ฉัน ฉันอยู่ดูแลเธอกับลูกในท้องไม่ได้หรอกนะปล่อย วะ
นางเมย์ปล่อยมันไป ไอ้คนเลว แกกล้าดียังไงมาหลอกลูกสาวฉัน
แล้วจะให้ทำไงอะป้า ฉันกะจะคบกับลูกสาวป้าแค่เล่นเฉยๆไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรด้วยแต่ลูกสาวป้าเนี่ยก็ดันมาชอบฉันเอง <laughs> ต่อจากนี้ก็จัดการกันเอาเองก็แล้วกันฉันไปละไม่ยุ่งด้วยหรอก
พี่เบย์อย่าไปเลย
ไป
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับแม่ หลังจากนั้นลูกสาวข้ามันก็ตรอมใจตาย ข้าก็เสียเสาหลักไปจนชีวิตข้าไม่เหลืออะไรข้ากับหลานก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็อีแค่มาขอข้าวกินเนี่ย มันยังน้อยไป สำหรับผัวเองต้องชดใช้ให้หลานข้า
นี่พี่ทำแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วทำไมยายถึงไม่บอกหนูตั้งแต่แรกล่ะคะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผัวหนูอะ
ถ้าผัวเองอยากจะให้เองรู้อะมันก็คงบอกเองไปแล้วสิ นี่ขนาดมันตายอะมันยังเลือกเก็บไว้เป็นความลับเลย
โอ้หนู น้าขอโทษนะ น้าไม่รู้ว่าสามีน้ามันทำให้หนูลำบากขนาดนี้อะ
เองน่ะมันไม่ผิดหรอกคนผิดน่ะมันนอนอยู่ในโรงนู่น
บิว แล้วแกจะเอาไงต่ออ่ะแกจะเอาเรื่องสองคนนี้ไหม
พี่แอนจะให้ฉันเอาเรื่องเขาได้ยังไงอะแค่นี้เขาสองคนอะก็น่าสงสารมากพอแล้ว ถ้าฉันเอาเรื่องเขาอะ ฉันก็ใจดำเกินทนแล้ว ยายกับหลานกลับไปเถอะค่ะ เรื่องทั้งหมดอะหนูจะถือว่าเลิกแล้วต่อกันนะคะ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมยายกับหลานถึงต้องทำแบบนี้
ขอบใจเองมากนะ ไปเถอะทอฝันกลับกันเถอะลูก
ยายจ๊ะแล้วเราไม่อยู่รอเผาศพก่อนเหรอจ๊ะ
ทอฝันถ้าพ่อเองอ่ะเขาอยากให้เองเผาศพเขาอ่ะเขาก็ไปหาเองตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่แล้ว
แต่พ่อเขาก็ทำให้หนูเกิดมานะจ๊ะ
ยายเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอหนู
นี่ค่ะ หลังเผาศพอะค่ะยายช่วยพาหลานไปหาฉันที่นี่ทีนะคะ
ไปทำไมเหรอ
คือว่า ก่อนที่ผัวฉันเขาจะจากไปอะค่ะเขาได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ เป็นที่ดินแล้วก็เงินในบัญชีจำนวนหนึ่ง ฉันตัดสินใจแล้วนะคะ ว่า ฉันจะแบ่งให้ลูกของเขาด้วย
อะไรนะ
เด็กคนนี้อ่ะมีสิทธิ์ในสมบัติในฐานะลูกของเขา อย่างน้อยอ่ะหนูก็ได้ชดเชยในสิ่งที่สามีหนูทำเอาไว้กับยายแล้วก็หลานค่ะ
จริงเหรอคะคุณ
จริงสิคะ ยายกับหลานเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
ทอฝัน เราไม่ต้องลำบากแล้วนะ ขอบคุณมากนะ ที่เมตตายายกับหลาน
อย่าเรียกว่าเมตตาเลยค่ะหนูก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้า
ไม่เป็นไรจ้ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็ใกล้จะเผาศพแล้วอะค่ะหนูจะอยู่ร่วมพิธีด้วยไหม
หนูอยู่ได้เหรอคะ
อยู่ได้สิคะก็หนูเป็นลูกของเขานี่
ยายจ๊ะ เราอยู่รอเผาศพก่อนได้ไหมจ๊ะ
ก็ได้จ้ะ
งั้นไปกันเถอะค่ะ